สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมกันนะครับ จากที่ครูเคยบอกไปแล้วว่าเมื่อเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ เมื่อเขา มีความผิดปกติในการแบ่งเซลล์มันจะเกิด สิ่งที่ทำให้เราเรียกว่าโรคทางพันธุกรรมนะครับ ส่งผลมายังตัวทารกว่าเขาจะเป็นมีอาการ ที่ผิดปกตินะครับวันนี้จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมนะครับ จุดประสงค์นะครับก็คือนักเรียนต้องบอกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของยีนและก็โครโมโซมเนี่ยทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรมอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะไปเรียนการดูในภาพก่อนนะเขาไม่คิดว่าคนนี้ มีความผิดปกติอย่างไร ใช่ครับ ไม่ใช่สวยงามตาเขาเป็นสองสีก็คือในดวงตานะฮะเขามีตาเขามีสองสีก็คือสีเขียวกับสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นความผิดปกตินะครับ ปกติเราทราบดีใช่ไหมว่าเมื่อเกิด พ่อกับแม่นะครับที่มีโครโมโซมทั้งหมด23คู่46แท่งเนี่ยเมื่อมีการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์เราเรียกการแบ่งเซลล์นั้นว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะทำให้ได้ เซลล์สืบพันธุ์ของพ่อคืออสุจิเนี่ย ตัวเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อนะก็จะมีโครโมโซมอยู่23แท่งก็คือลดลงครึ่งหนึ่งตัวเซลล์สืบพันธุ์ของแม่นะครับ ก็จะ มีโครโมโซมทั้งหมด23แท่งลดลงไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน แล้วพอเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อกับเซลล์สืบพันธุ์ของแม่มา โปะปะโปะปะปฏิสนธิกันเกิดขึ้นมาครับจะได้เป็นไซโกตซึ่งมีโครโมโซมทั้งหมด46แท่ง23คู่ก็คือ อสุจิของพ่อกับเซลล์ไข่ของแม่มารวมกันนะครับ อสุจิ23คู่ไข่23คู่แปลว่า ไซโกตที่เกิดขึ้นก็ต้องมีโครโมโซมทั้งหมด46แท่งขอโทษครับอสุจิ23แท่งไข่มี โครโมโซม23แท่งเหมือนกันเมื่อเกิดการสืบพันธุ์ทั้งหมด ก็ต้องทำให้ได้ไซโกตที่มีโครโมโซมทั้งหมด46แท่ง ทีนี้ ครูมีภาพให้ดูนะ ถ้าหากว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง วัย45ปี นะครับคนนี้ เขาจะมีบุตรนะครับนี่คือโครโมโซมของ คุณแม่นะครับที่ตั้งครรภ์ในวัย45 ปีนะครับ ก็ปกติดี มีโครโมโซมทั้งหมด23คู่นะครับคู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22แล้วคู่ที่23เป็นแท่งยาวทั้งคู่ก็แปลว่าเขาเป็นเพศหญิงโอเคตรง นี่คือโครโมโซมของเด็กทารกครับที่เกิดขึ้น นักเรียนบอกครูได้ไหมว่าเด็กคนนี้มีความผิดปกติอย่างไร พอไปก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งความผิดปกตินะครับก็คือโครโมโซม อันนี้เป็นเด็กผู้หญิงนะเพราะโครโมโซม เซ็กโครโมโซมนะครับเป็น XX ก็แปลว่าเป็นเด็กผู้หญิงเนาะแล้วก็ผิดปกติก็คือคู่ที่ 21 เกินมา 1 โครโมโซม ปกติคู่ที่ 21 ก็ต้องมีแค่ 1 คู่แต่ตรงนี้มีอะไรมี 3 แท่งอ่ะมันคู่ครึ่งอ่ะ ซึ่งการผิดปกติตรงนี้นะครับเกิดจากการที่ เซลล์ไข่ของแม่นะครับมีโครโมโซมเกินมา 1 โครโมโซมจากที่ปกติเซลล์ไข่ควรจะมีโครโมโซมอยู่ 23 โครโมโซมกลับมีถึง 24 โครโมโซมทำให้เมื่อเกิดการปฏิสนธินะครับกับอสุจิมานะครับซึ่งได้เป็นไซโกตเนี่ยไซโกตมีโครโมโซมเกินมา 1 โครโมโซมครับ จะเห็นว่าความผิดปกติทางพันธุกรรมตรงนี้นะครับถ่ายทอดจาก ผู้เป็นบิดามารดาได้ในภาพนี้นะครับก็คือ นี่เป็นพ่อนะนี่เป็นแม่เนาะพอพ่อกับแม่มาแต่งงานกันแม่ที่เป็นโรคเนี่ยฮะ กับพ่อที่ไม่มีอาการนะครับไม่ได้เป็นโรคเมื่อมีลูกขึ้นมาครับลูกสาว1คนกับลูกชาย1คนนะครับ เห็นว่าลูกชายก็เกิดอาการเนี่ยแล้วพอลูกชายเนี่ยไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นทำให้เด็กที่เกิดมาก็เป็นโรคเหมือนกัน แต่คนปกติพอไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นก็ไม่ได้เกิดอาการอะไรนะครับ สำหรับกลุ่มอาการที่โครโมโซมแท่งที่ 21 เกินมานะครับ1แท่งนะครับจะเรียกอาการผิดปกติเรียกว่ากลุ่มอาการดาวนะครับหรือว่าดาวน์ซินโดรมนะครับก็จะมีอาการก็คือตาชี้ขึ้นหางตาชี้ขึ้นนะครับลิ้นจุกปากดั้งจมูกแบนลิ้นแตกเป็นร่องนิ้วมือเป็นสันป้อมมีช่องว่างระหว่างนิ้วหัวแม่เท้าและ นิ้วชี้ห่างครับเห็นว่าไม่ห่างกว่าปกติ แล้วก็ กรมสุขภาพจิตนะครับเขาได้มีการสำรวจข้อมูลนะครับพบว่าอายุของมารดานะครับ กับ จำนวนเด็กทารกที่เกิดขึ้นและมีอาการดาวนะครับมีความสัมพันธ์กัน ตามตารางตามกราฟนี้นะฮะตามแผนภูมินี้นะฮะถ้าหากว่าแม่อายุ 25 ปีนะครับ จะมีลูกที่เกิดมาเป็นกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมนะครับ น้อยๆไม่ค่อยเกิดลูกไม่ค่อยเป็นอาการดาวน์ซินโดรมแต่เมื่อไรก็ตามที่แม่เริ่มอายุ 45 ขึ้นไปอะ 40 45 ขึ้นไปเนี่ยโอ้โห ความเสี่ยงในโรคเนี่ยก็จะมีขึ้นมา โรคพันธุกรรมนะครับเกิดจากสาเหตุใดได้อีกนอกจากความผิดปกติของโครโมโซม มาดูภาพนี้กันดีกว่านี่คือภาพของเซลล์เม็ดเลือดแดงของคนปกติ นะครับ แต่ว่าภาพขอไข่นะครับคือเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีรูปร่างผิดปกติของผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียนะครับ จะเห็นว่า รูปร่างของเขาอะค่ะ เห็นไหมคะว่ามันไม่เป็นกลมๆอะรูปร่างมันผิดปกติอะฮะ ซึ่ง โรคทาลัสซีเมียนะครับจะแสดงออกเมื่อนะครับ มันเป็นโรคยีนด้อยค่ะก็คือ ต้องมียีนด้อยทั้งคู่จาก ต้องเอายีนด้อยนั้นมาจากพ่อแล้วก็ยีนด้อยมาจากแม่ค่ะ ลูกที่เกิดมาถึงจะเป็น คือถ้าเกิดว่าได้รับยีนด้อยมาแค่จากพ่อหรือจากแม่นะคะเราจะเรียกบุคคลผู้นั้นว่าพาหะของโรคครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่โปเชได้มาทั้งคู่เลยได้มายีนด้อยทั้งสองตัวเลยครับจะสามารถที่จะแสดงอาการของโรคได้โดยที่อาการก็คือตาเหลือง ตัวเหลืองตับโตม้ามโตครับ ทีนี้ในตอนต่อไปนะครับเราก็จะมา ทำนายกันว่า เราจะทำนายการโอกาสในการเกิดโรคทางพันธุกรรมได้อย่างไรนะคะขอบคุณครับ